เคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่า สติปัญญา รู้ไหมว่าแปลว่าอะไรลูกสติแปลว่า รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ปัญญาแปลว่า รู้วิธีออกจากกองทุกข์เพราะฉะนั้นสติปัญญาแปลว่า รู้ว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่ และฉันสามารถหาวิธีออกจากกองทุกข์ได้ คนเราจะสามารถมีสติได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถจับอารมณ์ความคิดของเราให้ได้นะคะ ว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ เขาเรียกว่าความคิดพื้นฐานของเราค่ะ มันจะเป็นความคิดลบซะส่วนใหญ่ ทีนี้เวลาที่เราเกิดความคิดลบปุ๊บให้เราอะค่ะ ทักก่อนเลยนะคะ แปะป้ายความคิดของเราก่อนเลยทักความคิดของเราเลย เราจะได้ทักอารมณ์ได้ทันแปะป้ายอารมณ์ของเราให้ทัน มันจะได้ไม่เกิดเป็นความรู้สึกนะคะ ที่ฝังลึกของเราค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะสามารถมีสติปัญญาได้ต้องรู้ว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่ ถ้าเกิดว่าคิดลบปุ๊บให้เราทักมาเลยค่ะ ความคิดลบกำลังเกิดขึ้นกับฉันนะคะอารมณ์ของคุณจะได้ดาวลงมานะคะ แล้วเสร็จแล้วคุณก็บอกว่าถ้าคิดลบแบบนี้ต่อไปชีวิตของฉันนะไม่เติบโตแน่ คุณก็หาวิธีการคิดบวกนะ คิดในมุมใหม่ คิดในแบบใหม่ มองโลกแบบใหม่นะคะ สำคัญมากนะ วิธีการฝึกแบบนี้นะคะ คุณต้องฝึกแบบต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญเราสะสมการคิดลบมาทั้งชีวิต วันนี้จะให้มาฝึกแค่ 5 วัน 10 วันเป็นไปไม่ได้ เราจะสังเกตว่าคนไปวัดเห็นไหมคะ บวช 5 วัน 7 วันทำไมกลับมาแล้วเหมือนเดิม ก็เราเกิดมาตั้งอายุเท่าไหร่ 30 40 50 ปี เอา 365 วันคูณเข้าไปซิ เท่าไหร่แล้ว แล้วคุณไปบวชแค่ 5 วัน 7 วัน มันไม่มีอะไรที่จะมางัดข้อ แล้วก็สามารถที่จะหายได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกแบบต่อเนื่อง แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันสามารถพัฒนาเปลี่ยนแปลงเติบโต เรียนรู้และเป็นประโยชน์กับผู้คนได้สำคัญมากนะคะ จิตเมตตา จิตที่รักตัวเองปรารถนาดีกับตัวเอง จิตแบบนี้ค่ะ มันจะสร้างพลังงานให้เรานะคะ แล้วก็ส่งพลังงานเนี้ยแบบนี้ค่ะออกไปนะคะ พลังงานเมตตาจะช่วยทำให้ชีวิตของเราอะดีมากยิ่งขึ้นนำพาชีวิตของเราให้เติบโตไปด้วยกันนะคะ วันนี้ไม่รู้จะไปเรียนรู้ที่ไหนนะคะ หน้าไลน์ของครูแจนเราสอนให้ฟรีค่ะ 9:20 มาเรียนรู้เติบโตไปด้วยกันนะคะ สติปัญญาสำคัญมากเราต้องฝึกนะคะ